สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกนะครับ วันนี้มาตอบคอมเมนต์นะครับ มี FC ถามเข้ามานะครับ ขอความรู้เกี่ยวกับการต่อรีเลย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรีเลย์4ขารีเลย์5ขานะครับ มันทำหน้าที่อะไรมันต่อกระแสต่อวงจรจังใดนะครับดังนั้นในเมื่อถามเข้ามานะครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ว่ารีเลย์ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นรีเลย์5ขานะ ไม่ว่าจะเป็น4ขาหรือ5ขา ทำงานเหมือนกันเลยนะครับ แต่มันจะต่างกันตรงไหนเดี๋ยวเราอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการต่อรีเลย์นั้นนะครับ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมว่า แจ็ครีเลย์มันก็มีแยกขายแล้วก็มันก็จะแบ่งเป็นสีสีออกมาอยู่แล้วนะครับ แต่ละสีนะครับ มันก็ทำหน้าที่ที่ต่างกันออกไปดังนั้นนะครับ เรามาดูกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าสายไฟที่นะครับต่อเข้ามาเนี่ยนะครับ แต่ละสีนะครับ มันจะต่อไปไหนบ้าง เราก็ค่อยมาว่ากันนะครับ แต่ที่แน่ๆตัวเลขนะครับที่เขากำกับมาบนนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ ที่ขารีเลย์จะมีตัวเลขกำกับมาเสมอนะครับ มันจะมีตัวเลขกำกับมาแล้วตัวเลขแต่ละตัวนะครับ มันทำหน้าที่อะหยังแหละครับพี่น้องนะครับ เห็นไหม นะครับ นะครับทุกท่านดูดีๆนะครับ ตัวเลขที่เขากำกับมานะครับ มันทำหน้าที่อะไรเอ่ยนะครับ ในเมื่อเพื่อนๆนะครับ ดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจอีกว่าตัวเลขตรงนี้นะครับ มันหมายถึงอะไรเรามาดูด้านข้างตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้ก็คือผังวงจรนั่นเองนะครับ ทุกท่านเห็นไหมนะครับผังวงจรบางคนก็ดูไม่ออกอยู่ดีนั่นแหละนะครับถ้ายังดูไม่ออกนะครับ ถ้ายังดูไม่ออกมาดูมุมนี้นะครับ เบื้องมุมนี้เฮียงตัวเลขหลายขึ้นก็เก่าแมนว่าพี่น้องนะครับ มุมนี้ตัวเลขเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่เราสังเกตดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวเลขอย่างอื่นอย่าเพิ่งไปสนใจ ตัวเลขดูตรงนี้นะครับ มันระบุว่าใช้สำหรับไฟ 12 โวลต์ และนะครับใช้กับอุปกรณ์ที่กินกระแสไฟไม่เกิน 30 แอมป์นะครับบ่เกิน 30 แอมป์เด้อพี่น้องนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นลักษณะการต่อไฟเข้าแต่ละขั้วแค่นั้นเองนะครับอ้าวนะครับ ทีนี้นะครับเรามาอธิบายเรื่องของตัวเลขนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับว่าตัวเลขแต่ละตัวมันทำหน้าที่อะไรเราจะต่อยังไงนะครับ ทุกท่าน
ครับทุกท่านนะครับ กรอบสี่เหลี่ยมที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ผมจำลองมาจาก ตัวรีเลย์นี่แหละนะครับจำลองมาให้เหมือนลักษณะขาของรีเลย์เลยนะครับ มี5ขาก็มี5ช่องเหมือนกันเลยนะครับ ทุกท่านนะครับที่รีเลย์ที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรีเลย์ชนิด5ขานะครับ ทีนี้เมื่อได้กรอบสี่เหลี่ยมมาแล้ว ผมจะใส่ตัวเลขเข้าไปให้เหมือนกับขาของรีเลย์นะครับ ทุกท่านขาของรีเลย์นะครับ จะมีเลข87อยู่2ชุดนะครับ จะมีเลข87อยู่2ชุดนะครับ ทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมดูไปด้วย ผมเขียนไปด้วย แล้วก็มีเลข86นะครับ86แล้วอะไรเอ่ยนะครับ มีเลขที่ 30นะครับจาก30แล้วก็85นะครับทุกท่านนี่ก็คือตัวเลขที่กำกับมาบนขาของรีเลย์นะครับแล้วตัวเลขที่กำกับมามันหมายถึงอะไรเราจะต่ออย่างไรนะครับสำหรับท่านที่ถามเข้ามา4ขา5ขามันแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวได้รู้กันแน่ๆละนะครับในคลิปนี้นะครับทีนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มใส่นะครับ ผังวงจรไฟตามตัวเลขที่กำกับมานะครับทุกท่านนะผมจะใส่ผังวงจรไฟเข้าไปนะครับอันดับแรกเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่เลข30กันก่อนเลยนะครับทุกท่านเลข30นี้มันคืออะไรอายุผมเหรอบอแมนเด้อพี่น้อง <laughs> นะครับอายุได้ขนาดนี้ก็คือว่าดีแหละนะครับทุกท่านเอานะครับเลข30ก็คือไฟบวกนะครับไฟบวกตรงนี้มาจากไหนมาจากแบตเตอรี่นะครับทุกท่านไฟบวกมาจากแบตเตอรี่นะเลข30นะครับ เวลาเราต่อเราก็ต่อตรงมาเลยนะครับยิงจากแบตเตอรี่เข้ามาที่ขั้ว30เลยนะครับนี่นะครับตามนี้เลยตามนั่นโลดพี่น้องนะครับอ้าวนี่นะครับขั้ว30นะครับมันก็อยู่ด้านล่างนี่แหละนะครับทุกท่านนี่ตรงที่มือผมชี้นั่นแหละนะครับผมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามองผ่านกล้องนะครับทุกท่าน นะก็ต้องขออภัยด้วย เลข30เป็นไฟที่เราจะต่อมาจากขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับทีนี้นะครับเมื่อเราได้บวกแล้วเราก็ต้องไปหาลบใช่ไหมนะครับขั้วไหนล่ะคือขั้วลบนะครับ ขั้วลบก็คือเลข85นั่นเองนะครับขั้วลบหรือว่าสายกาวของเลข85เราสามารถต่อได้2วิธีนะครับต่อลงโครงสร้างตัวถังนะครับหรือว่าจะต่อย้อนกลับไปที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วลบก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆแต่ละท่านนะครับเลข85ก็คือสายกราวนั่นเองนะครับหรือว่าสายลบสายดินนั่นแหละนะครับทุกท่านนะนี่ก็คือวงจรที่เราตอบเมื่อเราได้2สายมาแล้วบวกกับลบมาแล้วนะครับ เมื่อเราได้2สายมาแล้วทีนี้นะครับเราก็นะครับมาที่เลข86กันนะครับทุกท่าน เลข86คืออะไรนะครับเลข86คืออะไรนะครับเดี๋ยวก็จะมีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆนะครับ เลข86ที่ทุกท่านได้เห็นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเลข86นะครับที่ทุกท่านได้เห็นนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นสายไฟ บวกนั่นเองนะครับบวกตรงนี้บวกมาจากไหนล่ะนะครับผมถึงบอกว่ามันเป็นสายไฟบวกนะครับบวกตรงนี้นะครับ86เนี่ยนะครับ86นะครับมันจะเป็นไฟบวกบวกตรงนี้มาจากคำสั่งนะครับเราจะเอาอะไรมาสั่งเช่นถ้าเราต่อแต่นะครับเราจะต่อแต่ต่อรีเลย์ตัวนี้ส่งกระแสไฟไปยังแต่เนี่ยนะครับเราก็ต่อมาจากปุ่มแต่ถ้าเป็นคอมแอร์ของรถยนต์เนี่ยเราจะติดตั้งพัดลมก็สายตัวนี้จะต่อมาจากคอมแอร์นั่นแหละนะครับเป็นสายออกคำสั่งนั่นเองนะครับเราจะเอาสวิตช์ตัวไหนเป็นตัวออกคำสั่งจะเอาสวิตช์กุญแจจะเอาสวิตช์แตร นะครับหรือจะเอาสวิตช์คอมแอร์ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยนะครับหรือว่าใครจะต่ออย่างอื่นก็นะครับหามาเลยนะครับใครจะต่ออุปกรณ์เข้าไปกับวงจร ไฟถอยนะครับอย่างเช่นรถยนต์เนี่ยต่อไฟถอยนะครับ พอเข้าเกียร์ถอยแล้วมันก็จะมีเสียงดังเนี่ยนะครับเราก็ต่อแบบนี้แหละนะครับก็เอาเป็นสายไฟถอยมาเข้าก็แล้วกันนะครับ พอเราได้สายคำสั่งมาแล้วนะครับคำสั่งให้รีเลย์ทำการต่อกระแสไฟจากขั้วบวกไปยังอุปกรณ์นะครับ เมื่อเราได้คำสั่งมาแล้วนะครับ เรากดคำสั่งปั๊บนะครับ รีเลย์ก็จะทำการต่อวงจรไฟจาก30ออกไปที่87นั่นเองนะครับ87คืออะไร87ก็คือกระแสไฟออกใช้งานนั่นเองนะครับ87มี2ตัวก็คือกระแสไฟออกไปใช้งานนั่นเองนะครับทุกท่าน นะ ทีนี้นะครับในกรณีที่เป็นรีเลย์4ขานะครับในกรณีที่เป็นรีเลย์4ขา87มันจะมีตัวเดียวถ้า5ขามันจะมี87 2ตัว นะครับนั่นแหละนะครับก็คือ ที่ผมว่ามันแตกต่างกันนะที่หลายๆท่านถามมาว่าเนี่ยรีเลย์4ขากับ5ขานะครับมันแตกต่างกันอยู่ตรงไฟออกใช้งานจะออกกี่ขาแค่นั้นเองนะครับทุกท่านก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ นะครับอันนี้ก็ผมสมมุติว่าเป็นวงจรแตรนะครับ ปุ่มแตรเข้า86นะครับแล้วนะครับไฟมันจะออก87นะครับออกไปที่แตรชุดใหม่ไปตัวที่ตัวแตรนั่นแหละนะครับทุกท่านนะครับอันนี้นะครับสมมุติขึ้นมาเฉยๆนะใครจะเอาไปสั่งกับอะไรอะไรมาสั่งก็แล้วแต่ทุกท่านนะครับทุกท่านนะก็พิจารณาเอาตามนี้ก็แล้วกันนะครับที่แน่ๆ86ก็คือไฟคำสั่งนะครับ จะเอามาจากตรงไหนล่ะคำสั่งของท่านนะครับท่านต่อมาจากปุ่มแตรมาเข้ากดปุ๊บนะครับรีเลย์มันก็จะสั่งต่อไฟจาก30ออกไปยังตัวแตรนะครับที่เราจะเพิ่มเข้าไปในตัวรถนั่นแหละนะครับนั่นก็คือเทคนิคและก็แนวทางในขั้นตอนของการต่อวงจรรีเลย์4ขาแล้วก็5ขาถ้า4ขามันจะมี87เพียงตัวเดียวนะครับวันนี้นะครับก็นะครับเป็นแนวทางมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ FC ทุกท่านครับสวัสดีครับ